จากลิสบอนสู่ปทุมธานีสปีดเวย์ประเทศไทย ใครยังจำกันได้ครับ เดือนที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสไปลองขับ i5 ถึงประเทศโปรตุเกสนะครับ วันนี้ BMW ประเทศไทยนำเข้า i5 มาเปิดตัวในเมืองไทยแล้ว มีให้เลือก 2 รุ่นตัวธรรมดา i5 eDrive 40 ราคา 4,999,000 บาท แล้วตัวนี้ตัวแรง M60 xDrive ราคา 5,599,000 บาท ชุดแพ็คแบตเตอรี่ของคันนี้ 81.2 กิโลวัตต์อาวก็สอดคล้องกับระยะทางวิ่งนะครับ ถ้าเป็นตัว i5 M60 xDrive เนี่ยมีมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วก็มอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้า คือตัว eDrive 40 เนี่ยก็มีมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยกำลังเท่ากันครับ 340 แรงม้า แต่ตัวแรง M60 เขาแถมมอเตอร์ขับหน้ามาให้อีกตัวหนึ่งกำลัง 261 แรงม้า ถ้าบวกแรงม้ากันตรงๆ เต็มๆ คันนี้ M60 ก็ 601 แรงม้า ถ้ามองว่าเป็นตัว Series 5 G60 เนี่ยครับ ในบรรดาทุก line-up ที่จะทยอยเปิดตัวมาเบนซิน mild hybrid ดีเซล แล้วก็ plug-in hybrid เนี่ย คันนี้ครับ M60 จะแรงที่สุด 601 แรงม้า ก็นำเข้ามาก่อนจากโรงงานดิงโกฟิงประเทศเยอรมนีนะครับ ส่วนการประกอบในประเทศเนี่ยอาจจะรอไปถึงกลางปีหน้าเลย 2567 แน่นอนว่ามีรุ่นเครื่องยนต์สันดาป ICE รุ่นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid แล้วเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันเรื่องการประกอบ EV BMW ในระดับโลก BMW ประเทศไทยยืนยันครับว่ามีแผนจะประกอบ EV ที่โรงงานจังหวัดระยอง แต่ยังไม่ยืนยันรุ่นนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนแคนดิเดตตอนนี้ครับให้ลุ้นกันก็มีโอกาสเป็น iX1 หรือไม่ก็ i5 คันนี้ครับ BMW i5 M60 เนี่ยตัวแรงนะครับถ้าเทียบกับตัวธรรมดา eDrive 40 นอกจากเรื่องพละกำลังเรื่องความแรงนะครับมอเตอร์ 2 ตัวหน้าหลังกับมอเตอร์ตัวเดียว ราคาต่างกัน 600,000 บาทนะครับมีการ setting ต่างกันจากพละกำลังที่มันต่างกันช่วงล่างต่างกันแน่นอน แต่ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบถุงลมนะครับให้มา 2 ตัว self leveling นะครับมีด้านหลังมาให้ทั้ง 2 รุ่นนะแต่ด้านหน้าเนี่ยมีการปรับเซตต่างกัน เป็นโครงสร้างแบบปีกนก 2 ชั้นนะครับแต่แน่นอนว่าตัว M60 เนี่ยจะเซตให้มันหนึบให้มันแข็งกว่า แต่เรื่องของ cosmetic ถ้าดูเนี่ยก็เห็นเลยครับถ้าเป็น M60 เนี่ยครับกระจังหน้าสีดำแบบทึบ คือตัว eDrive 40 ก็ทึบเหมือนกันฮะ แต่ว่ามันจะทำเป็นลายซี่ๆให้มี feel ของรถ ICE รถ Plug-in Hybrid อยู่ แต่ถ้าตัว M60 เนี่ยเอาเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี Emblem M มาให้ด้วยนะครับ เรื่องของหลัก Aerodynamic เนี่ยไหนๆก็พูดถึงข้างล่างพูดถึงข้างหน้าแล้วนะครับเขามี Active Air Vent ด้วยครับ ควบคุมอากาศให้ไหลผ่านใต้ท้องรถ หรือถ้าปิดไปเลยเนี่ยอากาศก็จะ flow ขึ้นไปนะครับ เพิ่มแรงกดด้านหน้า อันนี้แล้วแต่สภาวะการขับขี่เขาปรับให้เองอัตโนมัตินะฮะรถ EV ไม่มีเครื่องยนต์ไม่ต้องการระบายความร้อน ไม่ต้องการตัว ID เข้าไปแล้วนะครับ ลมเข้าไปจากด้านหน้า ตัวนี้ปิดทึบ แต่เรื่องของให้อากาศไหลผ่านตามหลักแอโรไดนามิกเนี่ยทั้งใต้ท้องรถทั้งด้านข้างเนี่ยคันนี้ก็บริหารจัดการได้อย่างยอดเยี่ยมเลย แล้วก็ตัวชุดไฟเนี่ยเป็น BMW LED นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่เจอตัว BMW Laser Light เลยครับ แน่นอนว่าแพงกว่าอัจฉริยะกว่า แต่เนี่ยอย่างเงี้ยก็มาแค่ BMW LED แต่ก็สว่างชัดเจน ปรับระดับปรับทิศทางได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ลวดลายภายในถ้าเป็นตัว M60 เนี่ยตัวพื้นตัวการตกแต่งมันจะเป็นดำๆนะ ให้มันดูลุคเข้มเต็มขั้นเข้ามาอีก ส่วนล้อลอยมากับขนาด 21 นิ้วครับ แต่ถ้าเป็นตัว eDrive 40 อันนั้นจะใช้ขนาด 20 นิ้วนะ คันนี้ดูซีรีส์ครับ 25535 R21 นะ แล้วดูตัวลายล้อเนี่ยครับนี่มีแปะพลาสติก Aero View มาด้วยนะครับ เรื่องของการตัดลมอะไรแบบนี้นะครับ เรื่องหลักอากาศพลศาสตร์ล้วนๆเลยครับ มี Aero View แล้วก็ตัวเบรก M นะครับ ตัวคาลิเปอร์เบรกสีแดง ไล่ขึ้นมาเห็น Emblem M ตรงนี้ แล้วก็ได้กระจกมองข้างแบบสไตล์ M เลขตัวเดียวมาด้วยนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยสีดำ Piano Black เหมือนกัน สีขาวตัดกับหลังคาสีดำสวยดีทีเดียวครับ พูดถึงตัวถังแบบนี้แล้วครับ นี่เป็นครั้งแรกของซีรีส์5นะครับที่มีความยาวเกิน 5 เมตรสิริรวมเนี่ยประมาณ 5 เมตรกับอีก 6 เซนติเมตรก็เป็นขนาดตัวถังที่เท่ากันแหละ ทั้งตัวพลังงานไฟฟ้า i5 และก็ตัวที่เป็น ICE หรือ Plug-in Hybrid นะครับ ตัวเส้นสายนี่ และเป็นครั้งแรกนะฮะของรถยนต์ BMW ที่แปะชื่อรุ่นไว้ตรงนี้ นี่คือเลข 5 นะครับ เรื่องการชาร์จก็น่าสนใจนะครับ รองรับทั้ง DC กระแสตรง แล้วก็ AC กระแสสลับ ตัว DC เนี่ย On Board Charger รองรับได้ถึง 205 กิโลวัตต์ อันนี้มากกว่าทั้ง iX แล้วก็มากกว่าทั้ง i7 อีกนะครับ ส่วน AC รองรับ 22 กิโลวัตต์ ชุดแพ็คแบตเตอรี่ 81.2 กิโลวัตต์อาวครับ วางอยู่ที่พื้นห้องโดยสารทำให้ BMW i5 ที่เป็น EV แรงดันไฟฟ้า 400 โวลต์เนี่ยใช้ระยะเวลาการชาร์จไม่นานครับ ถ้าเทียบกับ EV 800 โวลต์ ดังนั้นถ้าเขาเจอตู้ชาร์จที่ปล่อยพลังแรงๆเนี่ยรับไฟได้เต็มๆเลยนะครับ ก็ไปจนถึงจุดหนึ่งนะครับ 50% ระดับการรับไฟเนี่ยก็จะค่อยๆ ลดลงมา ก็ช่วยถนอมแบตเตอรี่ด้วยอะไรด้วยนะครับ นี่ดูด้านท้ายครับ พอเป็นตัว M60 ได้สปอยเลอร์กระจุ้มกระจิ้มสีดำมา diffuser ด้านล่างสีดำแล้วข้างล่างแน่นอนครับ ไม่มีปลายท่อไอเสียนะ คันนี้เป็น EV ครับ Born Electric มาลองขับจริงกันบ้างครับ i5 M60 xDrive มอเตอร์หน้ามอเตอร์หลังครับ 601 แรงม้า แรงบิดรวม 820 นิวตันเมตรนะฮะ อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 เนี่ย 3.8 วินาที ก็ดูง่ายๆ ถ้าเป็น M60 เนี่ยจะมี indicator สีแดงแจ้งมา แล้วก็การตกแต่งภายในรวมๆเนี่ยจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ แต่อุปกรณ์หลักๆ อื่นๆ ก็เหมือนกันนะฮะ หน้าจอ Curve Display เป็นแนวยาว ตรงหลังพวงมาลัยเนี่ย 12.3 นิ้ว ตรงกลางเนี่ย 14.9 นิ้ว ตัวคันกงคันเกียร์ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นรถที่มีการถ่ายเทน้ำหนักดีนะ EV เนี่ยออกแบบได้แบบนี้ครับ ขับขี่สบายๆก็ได้ในชีวิตประจำวัน หรือจะให้มันโหดให้มันแรงหวือหวาก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลอง M Launch Control กับ i5 M60 xDrive ครับ มาดูว่าแรงบิดระดับ 820 นิวตันเมตรเนี่ยลงสู่ล้อคู่หน้าล้อคู่หลัง มันจะโหดขนาดไหนฮะ เลือก My Mode ครับ เข้ามาก่อนสิไปอยู่ที่โหมดสปอร์ตนะครับ เอาละครับทีนี้ไม่ยากเลย ไม่ต้องไปปลดล็อก ESP อะไรแล้วครับ เท้าซ้ายเหยียบเบรกเอาไว้แน่นๆฮะ เท้าขวากดคันเร่งสุดเลยครับ ดูครับจะเกิดอาการอะไรขึ้นบ้าง เฮ้ย มันสั่นขนาดนี้เลย แล้วฟังเสียงทุกคน เมนูขึ้นแล้วว่า Launch Control หอมลุยแล้วครับ ไป วู้เอากด boost เพิ่มด้วย โอ้โห สดๆ โอ้ เหมือนวิญญาณออกจากร่างทุกคน ตายแล้วพ่อแก้วแม่แก้วขวัญเอ้ยขวัญมา ก็หลักการเนี่ยครับเขาบิ้วเราตั้งแต่เสียงตั้งแต่การสั่นและการสั่นเนี่ยเขาก็ใช้มอเตอร์นี่แหละที่ปกติมันหมุนอยู่ มีขั้วบวกขั้วลบเรื่องของการหมุนของเขาเนี่ยปกติมันอาจจะมีตัว absorb ทำให้การขับเคลื่อนนุ่มนวลแต่ถ้าพอเป็นระบบ Launch Control เนี่ยเขาก็ปล่อยให้อาการสั่นเนี่ยมันสะท้อนเข้ามาสะท้านเข้ามาภายในห้องโดยสารนะเรานั่งอยู่ข้างในเนี่ยเบาะบีบรถสั่นมีเสียงบิ้วเข้ามา คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็เห็นว่ารถเราสั่นเล็ก ๆ เหมือนกัน ก่อนที่จะพุ่งตัวออกไปนะครับ ก็แรงบิดมาเต็มแหละ ผมว่า 800 นิวตันเมตรต้องมีลงสู่ล้อคู่หน้าล้อคู่หลังกระจายกันไป พุ่งออกไปอย่างรวดเร็วครับ ฉะนั้นอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำได้จริงแน่นอน 3.8 วินาที สุดๆครับ จะเอาแบบมุทะลุดุดันก็ได้ หรือจะปรับโหมดขับเป็นวันสบายๆก็ได้ แล้วนั่นเป็นเรื่องราวการลองขับครั้งแรกนะครับ BMW i5 ในเมืองไทย ย้ำอีกที ใครคิดจะซื้อ 2 รุ่นนี้นะ จะเอาตัวพื้นฐาน eDrive 40 M Sport หรือจะเอาตัวแรง M60 xDrive D ผมว่านะ เพิ่มตังค์อีก 600,000 สุดๆ ไปเลยนะครับ 5,599,000 บาท กัดฟันเล่น M60 ไปเลยครับ จะได้ไม่ต้องค้างคาใจ